สวัสดีครับ เรามาเปิดกล่องแจกจากกิจกรรมกันนะฮะเนี่ยครับ 5 กล่องแรกจัดเลยครับ ได้ airboard มาอันนึงนะครับ ถาวร ดูว่า GM จะให้อะไรถาวรแล้วบ้างนะครับ พวกกล่อง skin ปืน กล่องชุดนะฮะ เปิดต่อครับ โอ้โห อันนี้เกลือเกลือเกลือโคตรๆนะครับ โอ้โห เราดูครับ ต่อไปฮะ เพิ่มเสียงหน่อย อันนี้ 5 กล่องครับ <laughs> ไม่ต่างกันเลยครับผม ได้รองเท้าถาวรมาอันหนึ่งนะฮะ <laughs> บอกว่ากิจกรรมแจกแต่อาจจะเกลือจริงๆนะฮะ ดูกันต่อครับ โอ้โห ไม่ต่างเท่าไหร่ครับ ได้เหมือนไม่ได้ครับ 2 ตัวนี้ <laughs> ถาวรก็จริงครับ <laughs> เนี่ยเรามาดูกล่อง 5 กล่อง 5 กล่องนี้นะฮะ แล้วเราได้กางเกงมาตัวหนึ่งนะครับ ทำไมให้แค่กางเกงครับ GM ทำไมไม่ให้ผมอีก 3 กล่องนี่ว่าไงครับ ข้อความเข้าครับแป๊บนึง เกลือเหมือนเดิมครับผม รู้สึกว่า ต้องสั่งไอโอดีนเข้าแล้วนะ เรามาดูกล่องกินแรกเลยนะครับ อ้าว กล่องว่ายังไงครับ ถาวรมาเลยแล้วครับ กล่อง skin ปืนนะครับ ได้ 1 ชิ้นนะฮะ มาแล้วครับ ได้เป็นฟาร์มาถาวรมานะฮะ ดูต่อไปครับ แจกอีกหรือเปล่าครับ ผมยังมีอีกนะครับ กล่องกิจกรรม สกา เปิดทั้งหมดครับ ทีเดียวครับ จัดไปครับ มีไหม ไม่ได้เลยเหรอ ทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้ <laughs> GM ให้อันเดียวใช่ไหม สรุป IMP ครับผม ต่อครับ โอ้โห อะไรกันเนี่ย อ้าว มีถาวรมา 1 ชิ้นครับ เพื่อนๆ ตัวนี้ก็ดีอยู่นะฮะ รู้สึกจะเป็นบวกอัตราการยิงนะครับ แต่จะลดระยะนะครับตัวนี้ ไปต่อครับ MP40 ไม่มาเลยครับผม ยังมีครับ ยังเหลือครับ เอากล่อง AK ไปก่อนครับ ได้หรือเปล่า เกลืออีกแล้ว ถาวรสักชิ้นจะเป็นอะไรไป GM ขี้เหนียวจริงๆครับผม 16 กล่อง <laughs> โอ้โห เอาเปิดดีครับ มีไหม ไม่มีแล้ว โอ้ย จบแล้วครับ สงสัย GM จะให้แค่นั้นนะฮะ 3 กล่องสุดท้ายครับ เปิดเลยครับ